สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับ map Arise Crossover อีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ LAZY นะครับผม ในเนื่องเมื่อวานนะครับ วันเสาร์ที่ 3 มีอัปเดตใหม่ถูกต้องไหมครับมีดาบมาใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ดาบสิเป็นค้อน เป็นค้อนใหม่ ที่เป็นเหมือนค้อนลูกตุ้มแบบหางผึ้งอารมณ์นี้นะครับ ที่ผมซื้อมา 3 อัน ผมอยากลองดูว่าดาบระดับ mythic เนี่ยที่ดาบ drop จากเอลเนี่ย กับผึ้งเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน ถ้าเราเอาไป enchant นะครับเดี๋ยวผมรวมผึ้งก่อนนะ รวมผึ้งก่อน ปึ๊บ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  โอเค รวมไป เป็น rank D เท่ากันนะครับ ตอนนี้ผมยังหาดาบได้ไม่เยอะนะ โอเค rank D อยู่ที่ประมาณ 2.19 QI นะครับ อันนี้อยู่ที่ถ้าดาบเป็น mythic นะ อยู่ที่ 2.85 QI ห่างกันไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณ 600 หรือ 700 700 กว่า600 กว่าประมาณ 600 กว่า QA นะ ห่างกันอยู่แค่ประมาณนี้ไม่เยอะกันเท่าไหร่นะครับ พูดถึงเรื่อง enchant อันนี้ยังไม่ติด sharp 8 ใช่ไหมเดี๋ยวผม เอาอันนี้ติด sharp 8 ไปเลยนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีนะ ไม่มี หุย อันนี้แค่ sharp 3นะ ไปแล้ว 6 QA ไม่เอาไม่ดี15 QA นะครับ เอาไม่เอา sharp 8ติดแล้ว sharp 8นี่ อยู่ที่ 27.88 QI นะ โอเค ก็ damage ไม่เกินนี้นะครับ แต่ว่าผมมีดาบ rank B แล้วติด sharp 8อยู่ที่ 100 QI นะอันนี้อย่าไปเพิ่งไปสนมัน อย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบนะคนละ rank กัน ดูนี่อยู่ที่ 27 QI sharp 8โอเค แล้วผมไปดูดูก่อนดีว่าผงพอไหมโอเค มีเต็ม ผมจะลองตี ดาบใหม่ให้ติด sharp 8เหมือนกัน อุ้ย ทีเดียวติดเลย ว้าว ดีจริงๆไม่เปลืองนะครับ โอเค นี่ครับ sharp 8ของดาบ mythic ที่ drop จากเอล ผมมองว่า damage อาจจะห่างกันมากนะครับ ห่างกันประมาณ 6 QI เพราะว่าดาบ epic ของ เกาะดันดาดานนั้นอยู่ที่ 21.42 QI เท่านั้นเอง damage เห็นให้ชัดนะครับว่าดาบ epic กับ กับ mythic ของเกาะเอลนั้นห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมมองว่าสำหรับคนที่ไม่มีดวงในการที่แบบ ในการตีแล้ว drop ดาบนะครับ ไม่ค่อยมีดวงผมแนะนำว่าให้เล่นอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ในการซื้อหรือว่าอะไรนะครับ ซื้อมาใช้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 400 QI นะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มแค่แป๊บเดียว เรื่องเงินหาไม่ยากนะครับ ตอนนี้ ติดอยู่ที่ว่าตอนนี้เหมือนว่าในดันจะมีดาบอีกดาบหนึ่งที่เป็นระดับ Legendary ของ dungeon ของดันดาดัน ตอนนี้ผมลองไปตีมาแล้วหลายดัน มันยังไม่ drop ให้ผมเลยนะครับ ไม่เป็นไร ผมไม่ค่อยมีดวงเรื่องดาบสักเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ให้ผมสรุปมองได้ว่า ดาบ epic เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีดวงนะครับ เอามาใช้ขัดก่อนได้ นะครับ เอาไปใช้ตีเอลเพื่อให้ drop ดาบ mythic ของเราให้มานะครับ คลิปนี้ก็สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับ ว่าถ้าไม่มีดวงก็ซื้อมาใช้ก่อนได้โอเคไม่มีปัญหาเลย ส่วนผม ได้ดาบ ตำนานมาแล้ว ก็ค่อนข้างโอเค damage ไม่แย่สักเท่าไหร่ ผมทำคลิปเปรียบเทียบนะครับ ถ้าสำหรับคนไม่มีดวงซื้อมาใช้เลยครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ